ไม่ต้องล่างคักก็ได้ดอกน้อยๆก็ได้มา
ใกล้สิมืดแล้ว โอ้
พอกินพี่น้อง
เอเล่เลย เป็นกะละมัง
สี่ฮะ
อ่ากุ้งเต้นแซ่บๆมามามากินข้าวแลงนำกัน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้สิพามาหาอยู่หากินยามแลงเนาะบ่าวตองเนาะ
โอ้บักใหญ่เลยนี่
มา
วัยรุ่น
มากวาดแง่ง
<laughs> คอยก็วัยรุ่น
มากับหลานจ้ะมากวดกับหลาน บ่อนเฮาหาอยู่หากินเฮามาใส่มองใส่กุ้ง
ลงพี่เหรอ
วันนี้สิมาลากลากแยงลากดาง ภาษาบ้านเฮาว่ากวดแยงเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปบ่ต้องลงไป รอมึงนุ
ยาวเลยเนาะ นักนักเกี่ยวกับพวกเองเนี่ย
พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆมาแล้ว
ลงให้อย่างยุด โอ้
ลง
ย
ทางเนาะจังได๋ล่ะ
ถือก็ถือแล้วลงมาเสยเลย
ลง ลงเปียกน้ำกั
โอ้ยานเดียวลื่นเนาะ
น
เอาเอา
คือทางก็ ลงน้ำก็ได้
เออเออเออ
มันมาเล่นน้ำมันนะ
ว่าเล่นน้ำบ่ บ่มีแหน่บ่สิมีกุ้งอยู่บ่เนาะ
เดี๋ยวเตา เขาอัดคนนี้เลยใจเย็น ยังมาอีก
เอาอัดมาอัดมาอัดมามา
ยังมาอีกเตายังมาอีก
อัดมาอัดมาอัดมา
ไอ้ที่เป็นๆสิ มาลุ้นกันเนาะ
ผู้ถือทางก็ลงน้ำมากัน
เล่นน้ำยำแรง
มีตลาดทรายทั้งนั้นเลยจ้ะ
ดูวัยรุ่นเนาะ
มีแต่วัยรุ่น
เห็นไหน
มาแน่มาแน่มาแน่
ทางบักเต่าเลย
ปลาซิวนี่หันยุยะยุยะอยู่
ทางบักเต่าคนแหละซิวเก่า
เอาหมดแหละ ทั้งกุ้งทั้งซิว
อ๋อเต็มตึ้งขี้เหงื่อ
ขี้เหงื่อ
โอ้ลึกเว้ยมึง
เหนื่อยลงลึกๆเด็กแม่ครูเนาะ
ฮันเด้ซั่น
เห็นไหน
สิใด สิใด
ได้แต่ป่าไหม
ได้ได้แต่ป่า
สิใดเบิ่งเนาะ
กุ้งก็มีเอ้าลูกนินก็มีติฮะ
อย่ามาใกล้ๆเนาะ
เนื้อหลายได้มันสวบเบ็ด
อืม
เดี๋ยวเสาเหี่ยวก่อน
อืมไปไหนเนี่ย
ป่าพี่น้อง
ลูกนินวะ ไม่ใช่
นี่ในกุ้งเหรอ
มีปิงเนี่ยบ่จานนี่
บ่บ่
บ่มีเนาะ
เฮ้ยลูกนินมาแต่ไหนนี่ โยมันออกลูก
นี่แหละ ทิมลงลูกปลานิน
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไว้
เจ๊กุ้งเหรอ
ก็มีแต่ปลาซิวบาดเล่แหกหมานเท่านี้หมานแต่ปลาแท้
มันบุมีแหน่
เอาเก็บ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  ปลาก็เอาคือเก่า
มันมีไหน ปลาแล้วพี่น้องไปกวดหนองน้ำตกผู้น้อง
แต่เป็นยามแรง สิมืดแล้วพี่น้อง
กุ้งมันเป็นอยู่หันเตากุ้งมันเต้นแหละ
ง่าย
แบบใดก็มีกุ้ง
ง่ายหลายสะหลาย
เนาะ เอาเอาแบบใดก็มีกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านี่ก่อนเอาไป
เออ
มา เมื่อกี้นี่ลงมาบ่ทัน
ไม่ต้องลงพื้นบ่เตาลงไปรถเนาะ
พื้น พื้นเลยก็ได้ข่อยว่า
เฮ็ดคือเก่าเลยเนาะ
อืม
อืมเก่า
เพราะว่ามันมันอยู่พื้นไม่ได้กุ้ง เอามุมนี้เนาะ
เออมุมนี้ก็ได้
ผู้ถือถังไปแห้งลอยคักลอยแน่
จริงหน่อย มันมาเพื่องานประสงค์นี้จังวะ
เล่นน้ำ
มาเพื่อเล่นน้ำโดยเฉพาะเลย
ตึงตึง
ขึ้นมึงเนาะ
ถึงจังหน่อยก่อน ไหลไหลไหล
เออเออเอาเอาอย่ามา
คนไหล
ประมาณนี้แหละ มันเอาไปไกลหลาย
อุ้ยแมงเหนียวใหญ่ขนาดเลย
โอ้ยแม่นแม่นกุ้งว่ะสีกุ้ง
สิได
แป๊บเดียวได้อันนี้เราหมุน
ลองมึงนู้แป๊บเดียว
มันได้ย่างไกล
หาเก้าได้บ่
ห้าเก้าป่วยอยู่บ่เห็นว่าก็ได้
อ่า
<laughs>
เก้าคนบ่ได้เก้าสั่นเด้
แม่นบอกก้าวยาวๆบ่
อ๋อ
นี่มีอยู่
คืออยู่ได้เหรอ
สิไดมาเบิ่งเนาะ
ไหลคือเก่าเจ้า
ได้ครับเหกันบ่
เออไหลไหลครับ
พี่น้อง
นี่ถึงไว้
ถือ
ยืนบ่ได้
ยืนยากขนาด
โอ้นึกว่ากุ้งโอ้โหปลาซิว
หอยก็หลายเด้อพี่น้อง แต่เมื่อนี้ ยังไม่ได้เอาหอย
บ่
เพราะถ้าเอามันจะได้เลือกเนาะ
กินเนี้ยโอ้นี่นี่นี่พี่น้อง
อืมอันนี้ไหลไปแล้ว
อุ้ยสิได้
นี่นะเฮ้ย
ไม่ได้ลงเลยจ้ะขออนุญาตซูม ตากล้องตากล้องยังบ่พร้อมเปียก ให้แต่คนถือถือทางเปียกพอ
อืมอืม
หอยก็
กุ้งเนาะ
ถ้าถึกแต่หอยด้วยนี่
กุ้งพอดีกินเลยแม่มัน
นี่จาน
นี่เป็นไล่มันขึ้นมาทางฝั่งนี้ มันก็จะไล่ลงไหมก็ไล่มันขึ้นมาฝั่งนี้แหละ
พี่น้องมึงก้อนกันพี่น้องเห็นปะ อุ้ยก้อนกันโห
เอาไปเต้า
งามขนาด
เอาไหมเอาไหม
เต้าเอาไหม นี่ กุ้งทั้งนั้นเลยเลย
อุ้ยเต็มกำเลย
ปัดขุดโคกคนโน
ให้มันอาหารเลยกองกองกันเลยจับเลยเราค่อยไปเลือกเอา
ตัดขุดโคกฮะ
แล้วค่อยไปเลือกเอาก็ได้หลาย
ตักเอา
หลายคน
อืม
บ่ได้เอาแนวตักมาเนาะ
อืมกันตักเอา
ซ่อนสิรถน่ะเต่า
เออมันบ่ยากเดี๋ยวจะให้เอาขี้เหนียวออกซื่อๆ
อืมบ่อยากเอาขี้เหงื่อหลายมันบ่
ถ้าจะเอาดีมัน มันบ่ได้ยากเด้แต่จะเอาดีฮุบเลย เขาจังบ่ได้เลือกหลาย
ที่เมียออกแล้ว
สองบาทดินี่เนาะ
สองบาท
บาทแรกค่ะในป่าปล่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ป่าได้บกี่ตูอยู่สระผูสระใหญ่
สาว
สิได้ยุดมาเบิ่งหนูยุด
นี่เด้
เอามาให้อาเบิ่งหนู
เด็ดเด้เด็ดเด้ เอาไปพอ
นี่เด้นี่เด้
ไปทางที่
นี่พี่น้องสองบาทโอ้ยพอก้อยละเฮา
ไกลจังหน่อย
แล้ว
ไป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 ต่อไปต่อ
แล้วมุนขึ้นเลยแล้วบัดนี้
โอ้พี่น้อง
ประมาณนั้นน่ะน้ำเข็มโอ้โหมันยักลึก
โอ้มันเต้นน้ำมันเบิ่งเลยนะหยุดเนาะ
ลากมาแล้วโห
มีลอยไปกับเต้น
ลอยไปกับเต้นบ่
เออมีกุ้ง
กุ้งเต้นเนาะ
ลุ่นขนาดตะฟังจังหวะ
นักขนาดเสาวันนี้เนาะ
นักบ่บาทนี่
ไก่เด้
โอ้ลากมาตะพุ่นเนาะ
เอาเลยอาทิตย์เดียว
ลากมาลากมา โอ้ยผู้ถือผู้ถือทางถือดีๆเนี่ยเด้อปีนหรือไม่บริกินซะแหละ
นักนักนักตึกแล้ว
รักษาเท่าชีวิตอยู่เด้เนี่ย
รักษาเท่าชีวิตเลยบ่
นักเนาะเต่าเนาะ ขึ้นมาเลยขึ้นน้ำไข่เออ
ขึ้นหน้าเขาไข่เลยเนาะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาพี่เลยมาถ่ายอยู่พี่
พื้นไหลเออมันพื้นไหล
มันหกด้วยจ้ะฝั่งหันสาวไข่เลยบ่ได้ลง
ลูกเหนักดอก
นัก นักตึกเลย
รู้ลากเหงา
โอ้โห หอย
เนาะ
นักหอยเหมือน
นักหอยบ่หรือนักกุ้ง
น้องหอยทั้งหลายนี้
เป็นนักขนาด
นักขนาด
อืม
อันนี้เต่าพอแล้ว
มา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 ลุ้นกันว่านักหยัง
ยกเลย ไม่เอาพื้นไหลเออ
เออ
น่าจะหอย หอยทั้งกุ้งแหละยาวขนาด
ทั้งกุ้งทั้งหอยและยาวเนาะ
อ้อมสะเลย
ดอกนี่
ดอกนี้มาอ้อมเลย
ลงเต้นเด้งเด้งเด้งอยู่
สิได้เบิ่งนู้
นี่ดินี่ดิ
เฮ้ยน้อยเฮ้ย
คุณเนาะ
สิได้โอ้
นี่นะในมุมนี่ฟ้า
มุมเนี่ย
พี่น้อง
นี่พี่น้อง
อันนี้คือยังบ่ทันนะฮันเด้อจ้ะ
นี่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 เห็นไหม
ใช่มัน
นี่
นี่โอ้โต
ดีสิ
สาวกันบ่ตัวฮะเอาใส่ก่อนนะ
สาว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  สาวก่อนสาวก่อน สาวออกก่อน
โอ้ยจับ
โอ้
สาวสาวสาว
พลิกซ้ำ เอาเย็นเย็นเตามันได้อยู่ดอก
สาวก่อนสาวสาวเฮียออกก่อน
ยับ เออ
เลือกออกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวของเจ้าตำลงก่อนไปฮะ
อ๋อซอสนี่ซอสนี่แห้งคักซอสนี่ฮะ
สดนี่ สดนี่ขนาดเลยสดนี่
ลากมา ลากมารอบนี้แห้งจัง
รากยาวเนาะ
ลากยาวเลย
บาทเดียวได้เป็นกระมัง
ลายดีได้ดอก
อืม
เริ่มสีมืดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
อืมเริ่มกินแล้ว
กล้องเสาไข่ก็สีมัวมัวจังหน่อยเว้ยบาทนี่
นี่
เอาใส่เลยใส่เลย
โดน
เอา
ป๊าด
เอาลงเอาลงเอาลง เฮ้ย
บาทเดียว
ซิดลงซิดลง
เดี๋ยวเอาข้างบนทางเทิงนี่
เหงื่อ
กุ้งทางนั้นนี่นี่
กุ้งล้วนๆ
โอ้
พอเลย วันนี้พอเลยโห
บาทบาทนี้พอเลย
มีแต่กุ้งเลยนี่พี่น้อง
โอ้โห
สิให้ลูกตองก่อนลูกตองกำไว้ละตัวนี้
เต็มเอเล่
กุ้งนี่นี่ก็แต่ขี้เหงื่อยังอยาก หันอยู่ โอ้สามวักเลยได้นี่ สี่ระเบา บาทเดียวนี่
จับไปต่อ จับไปก่อนโอ้ยนั่นก็มีแต่กุ้ง
อืม
กุ้งล้วนๆเลย
จังเสียจังไดจังว่าก็อยากกำติ่มก็จะเสียดาย
ไปรอบนี้แห้งได้หลายกว่าเก่า
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วยุดมันมืดแล้วลูก
พอกินแล้วนะ
โอ้ย เอาผู้ถือถังนี่กันเนาะอยากไปขนาด
ไปรอบนี้แห้งได้หลายกว่าเก่าเนี่ย
ผู้ผู้ลากว่าเมื่อยเลยได้ผู้ถือถังเลย
เมื่อยดอกดอกหลายล่ะ
มันพอกินเลยเนาะ
พอกินแล้ว มันสิบ่แซ่บ
หิวข้าวเลยแม่นบ่
โอ้ย มันสีขาวถ้าเอาไว้นานเออ
มันสีขาวเนาะ
โย่บินซินคอยอยากเบิดเลยเด้
เป็นสียังมืดละ
เออ
ต้องไปเติมกันบอกต้องไปเติม
ว้าวได้ ไปเติมบินซินก่อนได้
นี่จ้ะพี่น้อง
ลงด้วยบ่
ผลงานเฮา
ไม่ต้องล้างคักก็ได้ดอกล้างน้อยก็ได้มา
ใกล้สิมืดแล้ว
โยนเลยโยนเลยก็ได้เลย
โอ้
พอกินพี่น้อง
เอเล่เลย เป็นกะละมัง
สี่ห้าคน
อันนั้นเบ็ดหลานเด้ออันนั้นเด้อ
สี่ห้าคนนี่กินไล่ใดไป
หลายคนอยู่จ้ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนะ นี่จ้ะพี่น้องขึ้นมาได้ พากันมาเลือกหลายคนด้วยจ้ะ ซอยกัน ยุงก็หลายเนาะสาวเนาะ ยุงก็หลาย ไปแม่ไปแม่ เก็บผักมากินกับกุ้งเต้นแม่
ไปหาม ตื่นจักอบหมูเนี่ย เบิ่งอบหมูน้ำเด้อเต่าเด้อ
เออ อ่าอบหมูก็มี
ส่วนแม่บอกจริงหลังบ้านหนุ่ยก็ลุย บ่
สบายสบายท้องเลยเฮามื้อนี้มาฝากท้องบ้านนาได้กินทั้งกุ้งได้กินทั้งอบหมู เด็กพี่น้อง เดี๋ยวช่วยน้าสาวเลือกกันเด้อ นี่ดิพี่น้องกุ้งเฮา
ครึ่งกะละมัง
ครึ่งกระมังบักใหญ่ จัดการ
พุงไป
ก้อยเฮาบัดนี้
ใส่ลาย
ปลาร้าปลาร้า ของแซ่บ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เทหมดซองนี่บ่มันจังแซ่บเนาะ หน้าวัดบ่ห่วงดอกเทโลดหน้าวัดเนี่ยมันสินัว ขัวข้าวคั่ว จะได้มาเกาะบ้านเฮาเด้เนาะยามนี้บ่มีเด้เนาะมาเกาะเนาะ อย่าใส่เผ็ดหลายเนาะ ผู้เฒ่าสิกินบ่ได้ เอาหอมเดี๋ยวเอาหอมทีใส่กันเด้อพี่น้องจะเอามะนาวใส่กุ้งซิติ้น ติ้นแล้วก็เด็ดๆเลย ชิมก่อนเด้อจ้ะ อย่าเพิ่งใส่หลาย อือสีสัน นานแล้วไม่ได้กินกุ้งเต้นนี่
ลึกเนาะครึ่งกะละมังเลย
กินกะละมังกินหลายคนจนแซ่บเนาะ กินหลายคนด้วยจ้า นานๆได้มาบ้านหน้าทีนึงส่วนบ่ว่าง ไม่ได้ว่างมาจ้ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันด้วยจ้า อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า เดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวกะเลิงพาเลาะในด้วยจ้า พอๆกันคลิปหน้าด้วยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า